หลักการเลือกแปรงสีฟันสำหรับเด็กนะ3 คีย์สั้นๆในการที่จะเลือกแปรงสีฟันให้กับลูกน้อยคือ หลักการเลือกแปรงสีฟันสำหรับเด็กนะคะเราจะต้องเลือกแปรงสีฟันนะคะที่มีขนนุ่ม เป็นขนที่ทำมาจากไนลอนนะคะแล้วเป็นขนนุ่มนุ่มกำลังดี ไม่ใช่ว่าอ๋อ นุ่มจนแบบ <laughs> คือคุณแม่ถ้าสมมติว่านุ่มมากมันจะมีข้อด้อยคือเวลาที่แปรงแล้วคราบมันออกได้ไม่ดีคุณแม่ลองจินตนาการเวลาที่เราหาเลือกซื้อแปรงมาขัดนะคะเนาะพื้นห้องน้ำหรืออะไรใดๆอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันนุ่มมาก มันก็คือจะเหมือนขัดแล้วออกได้ไม่ดีมากดังนั้นคือจะต้องเป็นขนแปรงอ่อนนุ่มนะคะเนาะกำลังดีแล้วปลายขนแปรงจะต้องกลมมนเพราะอะไรเพื่อที่ป้องกันนะคะไม่ให้ปลายขนแปรงนะคะเนาะไปทำให้ ระคายเคืองตรงบริเวณฟันแล้วก็เหงือกของลูกดังนั้นเลือกขนแปรงนะคะที่เป็นขนแปรงไนลอนนุ่มกำลังดีแล้วก็ปลายขนแปรงนะคะมีความกลมมน โอเคไหมคะแล้วก็เลือกให้เหมาะสมนะคะที่จะใช้กับลูกในช่วงวัยนั้นๆคือฉลากค่ะเขาจะเขียนไว้อยู่แล้วว่าอันนี้เหมาะสำหรับเด็กทารกจนถึง1ปีทารกถึง2ปีก็คือเลือกอันนั้นมาได้เลยโอเคไหมคะอันขนาดของแปรงต้องพอดีกับช่องปากลูกที่สำคัญคนที่แปรงฟันให้ลูกคือแม่คือพ่อปู่ย่าตายายต้องเลือกที่คนแปรงเนี่ยจับถนัดมือนะคะแล้วแต่คุณจะเลือกแบบไหนก็ได้เพราะฉะนั้น3คีย์สั้นๆในการที่จะเลือกแปรงสีฟันให้กับลูกน้อยคือขนแปรงไนลอนขนนุ่มนะคะปลายขนแปรงกลมมนนะคะขนาดพอดีกับช่องปากลูกแล้วก็จับถนัดมือผู้แปรงโอเคไหมคะ